Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ เราได้ตั้งชื่อเรื่องนะครับว่าอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ชาวได้ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับในการทดสอบตัว Testnet หรือ Alonzo เนี่ยก่อนที่จะมีการใช้นะครับในวันที่หนึ่งนะครับ ฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ ในวิดีโอล่าสุดที่โพสต์โดยหัวหน้านะครับหรือ ซี อี โอ ของ Input Output Global นะครับหรือ Cardano นะครับโดย Charles Hoskinson ได้ทำการอัปเดตสำหรับชุมชน เอ ดี เอ เกี่ยวกับ Cardano ที่เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเปิดตัวสัญญาณอัจฉริยะนะครับ และเป็นการอัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับ Alonzo นะครับ ฉะนั้นในเดือนสิงหานะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองห้าหกสี่ นะครับ ชาวก็ได้พูดนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นสีเขียวเลย และเป็นไปได้ว่าเรามาตามกำหนดแล้วนะครับ คือในวันที่ สิบสอง เนี่ย เขาระบุว่าการเตรียมตัวสำหรับการเปิดตัวเครือข่ายนะครับ การทดสอบขั้นตอนสุดท้ายในวันที่ หนึ่ง กันยายนเป็นไปตามกำหนด และทุกอย่างก็จะเป็นสีเขียวอย่างแน่นอนหมายถึงราคานะครับ และดำเนินการตามของฮอว์กินสันนั้นเรียกว่าเป็น testnet หลักนะครับ ซึ่งพวกเขาจะใช้ในการแลกเปลี่ยนคริปโตนะครับ ก็คือเอาไอเหรียญเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ ไปในเหรียญตัวอื่นได้ คือเอาสามารถเอาเหรียญ Ethereum นะครับ มา stake ไว้ในแพลตฟอร์มของ Cardano ได้นะครับ เราได้ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเจาะคำพูดของชาวมากกว่านะครับ ฉะนั้นชาวก็ได้พูดไว้ประมาณนั้นนะครับว่าเออมันจะสามารถเอามาใช้ในการแลกเปลี่ยนได้นั่นเอง และผู้เข้าร่วมอื่นๆนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างจาก Alonzo Purpose นะครับ ที่เปิดตัวเมื่อต้นเดือนนี้นะครับ หลังจากมีการประชุมในวันศุกร์ทางเลือกระหว่างการตัดสินใจและไม่ได้เป็นไปตามทุกอย่างที่ตัดสินใจนะครับ และตอนนี้ก็จบลงแล้ว เมื่อเครือข่ายนะครับ การทดสอบนี้กำลังพลิกโฉมในวันที่ หนึ่ง กันยายน ตามที่หัวหน้าฝ่ายจัดส่งที่ Cardano นิเกล เฮมเซลนะครับ ได้ประกาศก่อนหน้านี้ และตอนนี้ฮอว์กินสันได้ยืนยันว่า ตอนนี้งานมากมายที่ต้องทำนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ตามที่ชาวกล่าวไว้ว่านะครับ ทีมงานจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างสอดคล้องกับ ดี บี Sync นะครับ เวอร์ชันล่าสุด จนถึงตอนนี้นะครับ ซี อี โอ กล่าวว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ทั้งหมดเป็นลักษณะที่เป็นสีเขียวเลย และเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นสีเขียว และจะเป็นไปในสุดสัปดาห์นี้ด้วย เมื่อทุกอย่างพลิกโฉมบน Alonzo Testnet มันจะอยู่ที่นั่นจนกว่าข้อเสนอการอัปเดตนะครับ จะเสร็จสิ้นในวันที่ เก้า กันยา ส่วนหลังจาก ทบยอดในวันที่ สิบสอง กันยานะครับ วันที่ของสัญญาอัจฉริยะที่จะเปิดตัวของ Cardano ได้รับการประกาศก่อนหน้านี้ และทำให้คริปโตที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของ เอ ดี เอ แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้น ของราคาอย่างรวดเร็ว ก็ในคำพูดของ Hoskinson เขาได้สรุปว่าการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะกำหนดสิ่งต่างๆก็ดูดีนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็มีข้อบกพร่องเล็กน้อย ฉะนั้นทีมงานจะต้องแก้ไขบางส่วน และบางส่วนจะได้รับการทำการคลีนเคลียร์นะครับ ก่อนที่จะเกิดการ testnet นั่นเอง บางส่วนจะได้รับการแก้ไขนะครับ หลังจากนั้นผู้ก่อตั้ง Cardano มีแนวโน้มว่า จะพยายามที่จะให้เวลานะครับของการ Alonzo Hard Fork จะเป็นไปวันที่ สิบสอง ตามที่สัญญากันไว้นะครับ บางข้อความผมก็ไม่ได้พูดหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่ ชาว Hoskinson นะครับ เขาได้พูดออกมาเป็นสแลงในการเปรียบเทียบอย่างเช่นเรื่องของปลาหมึกยักษ์นะครับ เขาก็จะเปรียบเทียบตัวโปรแกรมของเขานั่นแหละนะครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้ขอแปลเอาไว้นะครับ แต่โดยรวมตอนนี้ชาว Hoskinson บอกว่าพบ หลักฐานเพียงเล็กน้อยนะครับ ที่เป็นบั๊กนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นอุปสรรคนะครับของโปรแกรมนะครับ เขาก็กำลังเตรียมที่จะแก้ไขอยู่ ดังนั้นอดใจรออีกหน่อย และชาว Hoskinson ยังยืนยันนะครับว่า สิบสอง กันยา Alonzo Hard Fork จะเปิดตัวอย่างแน่นอน เพื่อยืนยันกับนักลงทุนด้วย ไม่ให้คนผิดหวังนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเจอปัญหา และราคาของ ADA Coin ก็จะไปด้วยกันนะครับ ผมว่าไปแน่นะครับ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ว่ากันอีกที ดูแนวโน้มนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กันนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะ กดนะครับ หนึ่ง หรือกดสองนะครับ ถ้าราคาของ Cardano นะครับไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือ เอ ดี เอ เนี่ยไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้กดหนึ่งนะครับ ไปไม่ได้กดสองนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ เราจะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับ เราจะพยายามอัปเกรดแล้วก็ทำประสิทธิภาพของช่องเราให้ดีที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมด้วยกัน และในกลุ่ม Line นะครับ Line กลุ่มเนี้ย ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาแล้วก็อัปเดตกันได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามานะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้จะช่วยนะครับ ให้ท่านตัดสินใจในการลงทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มมุมมองเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครเป็นมือใหม่แนะนำเลยนะครับ แล้วเราก็มีอีกกลุ่มนะ คือกลุ่ม Signal นะครับ เป็นกลุ่มที่ช่วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นในตลาดฟิวเจอร์ ในตลาด spot หรือเล่นสั้นรายวันนะครับ ก็จะมีกราฟเนี่ยที่สรุปไว้รายวันเลยนะครับ ก็เข้าซื้อเข้าขายตามที่เขากำหนดเอาไว้นั่นแหละนะครับ ใครอยากเข้าไปนะครับ ก็มีทั้งสองกลุ่มก็สามารถทักมาที่ Facebook หรือเพจได้นะครับ โดยเฉพาะเพจนะครับ ดีที่สุดละ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เราขอบคุณสปอนเซอร์อีกสองตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ออนซอนนะครับ แล้วก็ Copycat ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับ ที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดและช่วยท่านในการลงทุนอย่างมากเลย ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วสุดท้ายนี้เราก็หวังว่า ADA Coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.